สบายดีพี่น้องมื้อนี้ มาสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาสานต่อเพดานพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถึงขั้นตอนทาสีเลยพี่น้องเลยเพดานรอบนอกเนาะ เห็นเนาะ หัวหน้าลมเนาะ ทีมงานตะวันลับฟ้ามื้อนี้
เปลี่ยนทีมงานแล้ว
เป็นทีมงานแล้วเนาะเป็นทีมงานอย่างบัดนี้
อานนท์คนกลับมาก่อน
อานนท์คนกำมาก่อนเนาะฝากติดตามเพิ่นให้พี่น้องเลยเนาะช่อง YouTube เนาะ เดี๋ยวเนาะก็มาถึงขั้นตอนการใส่พี่น้อง เลยเนาะ จะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะพี่น้อง เลยนะพี่น้องเนาะที่การยิงเนาะ ขั้นตอนตัดแผ่นบัดนี้พี่น้องนะ ตัดมุมเนาะ นี่เนาะจับจากลักษณะเลยพี่น้องเลย จวดว่าสันซาเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการทาพี่น้อง
เอาทาบ่คือเพิ่นแต่เพิ่นก็เป็นคือเฮา
อืม
สูตรไอ้สูตรมัน
จะเป็นทางสีเอานะพี่น้องเนาะ มันก็จะสูงพอสมควรพี่น้องเลย เลยเนาะ ความสูงเนาะ ประมาณสี่เมตรพี่น้อง
ประมาณสี่เมตร สีทาสร้างหรือสร้างทาสี โอ้เมียน
เป็นเพดานรอบนอกนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปที่เทียมห้อยพี่น้องลักษณะเลยพี่น้องมุมเหือนเนาะ
งานต่อเติม
งานต่อเติมเนาะ นี่เลยพี่น้อง
ต่อดีจะเจ็ดจะทางหน้า ไปมาให้เบิด
เป็นเพดานรอบนอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนทาสีแล้วพี่น้องไง เป็นเราพี่น้องเนาะ วิธีการทาพี่น้อง เหมือนกันเลยเนาะ ขั้นตอนการทาสีเพดานพี่น้อง <laughs> ให้ทาลักษณะนี้ก่อนเนาะ เลยพี่น้อง ขั้นตอนการทาสีนะพี่น้องเนาะ ทายาวๆลักษณะเลยพี่น้องไง
ระยะสองเมตร เป็นจริงหนึ่ง เป็นกีบ กองมือนี่เลื่อนไปละเรือฟ้า
<laughs> มันงำบ่ลม
มันขนาดหักออกไปนะ
บ่ได้หักเลยเด้ ขาน้อยเห็นนะ
เมื่อหักก็เลยเบื้องกูหักกันกูจริงนี่มันที่เบิดระเบิด
เออ
ป่านนั้นยังเชื่ออยู่
เลยเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนการ ทาสีฝ้าเพดานพี่น้องไง
ตกมาตะไทย
ลมมาแต่ไทย <laughs> อาจจะเป็นช่วงด้านหน้าพี่น้อง
งานนี้ก็สร้างจบมาตะไทยแล้วงานนี้ก็ได้
เห็นพี่น้องเนาะ โอ้ยฝาเพิ่นก็แตกบ่พี่น้องเนาะเพิ่นก็จะมีการปรับปรุงใหม่พี่น้อง แต่ทางทีมงานเราจะมา เฮ็ดเพดานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนเนาะการแทกพี่น้องเลย ยิงไม้มอบเนาะ นี่ก็เป็นมันจะใช้ลูกแม็กนี่เนาะ ก็คือเต้าลมเขาพี่น้องเลย ตอนการตัดพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่พี่น้อง เลยเนาะ จะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะพี่น้อง เลยนะพี่น้องเนาะที่การยิงเนาะ ขั้นตอนตัดแผ่นบัดนี้พี่น้องนะ ตัดมุมเนาะ นี่เนาะจับจากลักษณะเลยพี่น้องเลย จวดว่าสันซาเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปนั่นเนาะ